One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it, I need.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายโซโคสุคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เรื่องราวนู่นนี่นั่น มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานก็ออกไปเดินข้างนอกไปรอบๆเมืองเห็นอะไรสวยๆก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันนะคะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างในบ้านบ้างนอกบ้านบ้างสำหรับช่วงนี้ช่วงอากาศกำลังที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ สามสี่ วันนี้นะคะ วันนี้อากาศก็ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเลยทีเดียว แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่ร้อนมากนะคะ สามสิบสอง องศาค่ะ เพราะว่าแดดทางยุโรปก็ดวงอาทิตย์ต่ำมากแล้วก็แจ๊ดมากเลยทีเดียวนะคะ ว่ากันไปกับดินฟ้าอากาศค่ะเมื่อเช้าก็มีลูกค้ามานวดคนหนึ่งก็นวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เงินเสริมเติมกันไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพราะว่าตอนนี้โตโต้เองก็ไม่ได้ทำงานประจำค่ะ เลยเที่ยงเลยบ่ายขึ้นมาแล้ว ตอนนี้จะกินอะไรว่างๆ อาหารว่างนิดนึงนะคะ เสาวรสหรือว่ากระทกลกนั่นเองค่ะ เปรี้ยวจนหอยกระดกเลยก็ว่าได้นะคะ เขาบอกว่าเป็นยาเจียว อืมก็ไม่เปรี้ยวมากโตโต้ใส่ซอสลงไปด้วยนะคะ เขาบอกว่ากินวันละสองลูกจะดีกับสุขภาพเอา ดื่มก็ดื่มน้ำขิงอีกต่างหากนะครับพ่อใหญ่ยิ่งแซวอยู่ค่ะเมื่อกี้ สงสัยเธอจะอยู่ได้จนถึงอายุร้อยปีแน่ๆเลยแกว่างั้น ถ้าฉันอยู่ถึงหนึ่งร้อยปีขอให้ฉันแข็งแรงเถอะนะอย่าให้ได้คานขี้คานเยี่ยวก็พอใช่ไหมคะทุกคนค่ะใครก็อยากจะอายุยืนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามสังขารวันเวลาของแต่ละคนนะคะดวงชะตาฟ้าลิขิตมาแล้ว เรารู้แต่วันเกิดนะคะ วันตายเราไม่มีทางรู้แต่อันไหนที่เราคิดว่าดีกับสุขภาพดีกับร่างกายตัวเองเราก็รักตัวเองให้มากๆนี่แหละค่ะเวลาเจ็บเวลาป่วยขึ้นมาไม่มีใครมาแทนเราได้นะคะ พูด เรื่องการทำคลิป YouTube การถ่ายทำ YouTube ให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ เมื่อวานเพื่อนก็แซวเหมือนกันค่ะอุ้ยคนเขาเป็นยูทูบเบอร์กันทำช่องทำอะไรกันเขารวยจะตายเธอ เขารวยจะตายค่ะเราก็ดิ้นเราก็มีความฝันเราก็อยากรวยเหมือนเขาเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ใช่พื้นฐานไม่ใช่พื้นเพคนดังนักร้องคนดังระดาลังเซเลบดังๆมา เราก่อมาจากศูนย์เราเริ่มจากศูนย์ กว่าจะได้เป็นยูทูบเบอร์ทุกวันนี้กว่าจะผ่านกฎของ YouTube สี่พัน ชั่วโมงคนดูกว่าคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนก่อนกว่าจะได้สร้างรายได้กว่าจะมีโฆษณาเข้า ก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนจริงๆนะคะ โตโต้ก็อธิบายให้เพื่อนไปถ้าเธอคิดว่ารวยเธออยากทำก็ทำนะคะถ้าใครมีความอดทนเพียงพอ ขยันทำลงคลิปบ่อยๆถ่ายนู่นถ่ายนี่ชนหน้าชนหลังไปถ้ามีคลิปไหนดังขึ้นมาปังขึ้นมายอดวิวคนดูเยอะๆขึ้นมามันก็จะทำให้เราสะสมเวลา ไปถึง สี่พัน ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ผ่านกฎผ่านนู่นผ่านนี่เราก็สามารถสร้างรายได้ได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีความรักความอดทนความชอบในตัวด้วยแล้วก็มีแนวคิดดีๆแนวคิดใหม่ๆมีไอเดียในแต่ละวันนะคะสำหรับการทำ YouTube สิ่งที่ขวางการทำจริงๆอุปสรรคจริงๆก็คือสามีนะคะสำหรับตัวตัวเองถ้าเราไปเที่ยวข้างนอกกันไปประเทศนู้นประเทศนี้เวลาห่วงแต่ถ่ายตรงนี้ตรงนั้น สำหรับบางที่สวยๆโตโต้ก็จะรีบถ่ายถ่ายเสร็จเราก็จะได้เดินได้เหินได้คุยกับแกได้ใช้ตาตัวเองมองแกก็บอกว่า ไปเห็นที่สวยๆตรงไหนเธอก็ใช้ใจใช้ตาเธอมองบ้างไม่ใช่มีแต่ถ่ายถ่ายถ่าย ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องห่วงถ่ายนะคะบางครั้งเราถ่ายหนึ่งช็อตไม่สวย <coughs> ขออภัยนะคะ เราก็ถ่ายอีกช็อตที่สองที่สามเราเก็บไว้เราค่อยมาเลือกดูเวลาเราเข้า โรงแรมหรือว่าเรากลับมาบ้านมานั่งตัดต่อนู่นนี่นั่น มันก็หลากหลายอย่างค่ะถ้าโดนสามีบ่นด้วยอะไรด้วยนะคะเห็นเพื่อนทำช่องด้วยกันก็ทะเลาะกับสามีเพราะทำ ยูทูป จนจะเลิกลากันก็มีหลากหลายคนเพราะว่าแฟนไม่เข้าใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เข้าใจเขาอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งฝรั่ง ไม่ใช่ว่าแต่ฝรั่งละค่ะเขาชอบความเป็นส่วนตัว เวลาเที่ยวเขาก็อยากจะเที่ยวจริงๆโตโต้ได้ถ่ายแฟนจริงๆก็แกก็ให้ถ่ายอยู่นะคะแต่ส่วนน้อยนะคะส่วนมากก็จะถ่าย คนเดียวเดินคนเดียว วิวทิวทัศน์ตรงไหนสวยตรงไหนงามนี่แหละค่ะเรื่องการท่องเที่ยวของโตโต้ก็อุปสรรคตัวหลักๆก็คือพ่อใหญ่นี่แหละค่ะต้องระวังแกด้วยต้องดูแลแกด้วยมีครั้งหนึ่งนะครับประสบการณ์จริงค่ะเราไปยืนถ่ายตรงรถไฟ นะคะถ่ายคลิปตรงรถไฟจนผู้คนรถไฟมาจอดพอดีโตโต้ก็หันกล้องหันมือถือถ่ายไปแต่ก็ถือว่าไกลหน่อยอยู่นะคะแต่ผู้ชายคนหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆนะคะเดินมารีบมาถามเราใหญ่เลยเดินมาเหมือนจะมีเรื่อง โตโต้ก็คิดว่ามันจะตีกูหรือเปล่าว่าเดินจ้ำมาหาเราเลยเธอถ่ายฉันใช่ไหมฉันเพิ่งออกจากรถไฟเมื่อกี้โตโต้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ถ่ายเธอฉันถ่ายสัตว์ศาสตร์ฉันถ่ายรวมไปว่า รถไฟมาจอดฉันมาก็เลยแกล้งบอกว่าฉันมาครั้งแรกที่นี่จริงๆแล้วก็มาหลายครั้งแล้วค่ะเราก็ตัวรอดได้ฉันมาครั้งแรกฉันก็เลยอยากจะถ่ายอยากจะถ่ายทอดให้คนทางบ้านฉันได้เห็นเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นก็มันก็เลยมาขอดูโตโต้ก็เปิดให้ดูไม่มีเขานะครับเพราะว่าเขาอยู่ด้านหัวรถไฟเราสาดจากตัว ตัวที่ล็อกที่สองที่สามไปแล้วเราก็ถ่ายสาดออกไปแล้ว ตัวนี้แหละค่ะช่วงนี้ก็คือกฎหมายตัวหลักตัวสำคัญจริงๆก็คือ ความเป็นส่วนตัวนะคะถ้าเราละเมิดเขาหรือว่าเราถ่ายติดหน้าคนอื่นชัดๆวันข้างหน้าเขาสามารถฟ้องร้องเราได้เราก็ระมัดระวังอุปสรรคของคนทำคลิปการเที่ยวตอนนี้ก็คือตัวนี้แหละค่ะ บางคนก็ถามโตโต้ว่าเธอไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะหรือเห็นมีถ่ายแต่เธอกับแฟนเฉยๆไม่มีนักท่องเที่ยว เลยเหรือบางคนก็อยากจะเห็นแต่ถ้าไปดูคอนเสิร์ตดูอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเห็นอยู่ค่ะศาสตร์ไป ผิวเผินเราจะไม่ต้องไปจ่อใครนะคะแต่ถ้าไปเที่ยวจริงๆเราก็เน้นวิวทิวทัศน์แล้วก็ธรรมชาติแล้วก็บ้านเมืองที่สวยงามของเขานะครับผู้คนก็จะถ่ายไปนิดๆหน่อยๆประปรายไปนะครับเราก็ป้องกันปัญหาบางคนเขาเดินใส่เราเลยก็มีเดินมาว่าเราเลยก็มีบางคนเขาก็ยกมือมาบังหน้าเขาไว้เขากลัวเห็นหน้าเห็นอะไรแต่เราก็ระมัดระวังนะครับจุดนี้ก็สำคัญสำหรับ ยูทูบเบอร์ทุกคนสำหรับทำการท่องเที่ยวนะคะระมัดระวังดีๆจะติดหน้าคนชัดไม่ชัดอะไรอย่างนี้บางคนก็ไม่พอใจเขาเดินมาต่อว่าเราเลยก็มี เวลาร้านอาหารนะคะคึกคักเยอะๆหรือว่าคนแน่นตัวตัวเองก็จะไปตั้งกล้องตั้งอะไรมันก็ ดูไม่สมควรก็เลยไม่ค่อยได้ตั้งได้ถ่ายเวลาเราไปดินเนอร์กันหรือว่าไปกินอาหารกับแฟนจะถ่ายส่วนน้อยมากนะคะก็รู้อยู่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี อยากจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราก็ถือว่าเราทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความชอบส่วนตัวด้วยแล้วอีกอย่างโตโต้เองก็ทำมาสามปีกว่าหรือว่าสี่ปีได้แล้วนะคะสำหรับการทำช่อง YouTube ก็ทำตอนโควิดนี่แหละค่ะ สมัยก่อนใช่อยู่ค่ะเพราะว่าคนที่เขามีพื้นฐานคนดังมาก่อนเขาก็มีคนติดตามเยอะนะคะแต่ละคลิปคนก็ดูเยอะดูโฆษณาให้ด้วยแล้วก็ เขาก็ขายของด้วยผสมผสานไปทุกอย่างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะบ่นไม่ได้นะคะการทำช่อง YouTube เรา เท่ากับ YouTube เป็นบริษัทใหญ่ๆเรามาสมัครกับเขาเองเรามาขอทำกับเขาเองเขาไม่ได้เรียกเรามาทำเราเต็มใจที่จะทำกับเขาเราก็ทำไปเรียนรู้ไปนะคะ แต่ก่อนตัวตัวเองก็หาเปิดดูช่องดังๆช่องนู้นช่องนี้ทีนี้ตัวเองก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเป็นทุนถ่ายวิดีโอเป็นทุนเราก็ลองทำดูซิว่าจะเป็นยังไงคนอื่นเขาก็ทำได้เราก็เลยทำพอเราผ่านกฎผ่านอะไรต่างๆแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันนะคะก็ดีใจเท่าทุกวันนี้เราเป็นคนธรรมดานะคะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมีคนมาติดตามตอนนี้ก็เกือบถึง สองหมื่น คนโตโต้ก็ถือว่าเป็นบุญนักบุญหนานะคะยังไงก็ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่ติดตามกันมาแล้วอีกช่องทางหนึ่งถ้าใครอยากจะติดตามหรือว่าอยากจะส่งข้อความเป็นส่วนตัวหา ก็ติดตามได้ในแฟนเพจนะคะชื่อเดียวกันนี่แหละค่ะเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ส่วนมากมากก็จะลงการท่องเที่ยวไว้ในเพจแล้วก็รูปภาพมากกว่าสำหรับการท่องเที่ยวใครอยากดูรูปภาพสวยๆก็ อีกช่องทางหนึ่งก็เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์แฟนเพจนะคะแฟนเพจ Facebook นี่แหละค่ะติดตามได้แล้วก็ส่งข้อความหลังไมค์ตรงนั้นไว้ได้นะคะถ้าว่างจากงานจากอะไรอยากจะคุยส่วนตัวก็จะได้คุยกันได้นะคะไม่ได้หยิ่งนะคะ น่ารักจะตายนะคะ นี่แหละค่ะหลากหลายอย่างเราก็ระมัดระวังเอาส่วนหนึ่งก็คือ เราไปเที่ยวไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เราก็อยากให้คนอื่นๆเขาได้เห็นด้วยความงามของธรรมชาติของโลกใบนี้ของประเทศนู้นของประเทศนี้ที่เราได้เห็นนะคะเราก็อยากจะถ่ายทอดแล้วก็เราก็มีความชอบเป็นทุนแฟนจริงๆแล้วแฟนแกห้ามบ่อยแล้วล่ะครับแกไม่ค่อยอยากให้ทำเท่าไหร่หรอกปีแรกๆยิ่งโอ้ยากกันมากนะคะหลากหลายอย่างเหมือนกันเขาก็ห้ามแต่เขาก็ไม่ได้ถือว่าเด็ดขาดอย่างนี้อย่างนั้นนะคะไม่ได้ออกคำสั่งให้เรานะคะเราก็เลยพอทำได้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะไม่รวยก็ช่างเถอะค่ะขอให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำได้ดึงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมานะคะถ้าใครเริ่มทำใหม่ๆก็คิดหาคอนเทนต์ดีๆแปลกๆดึงตัวตนตัวเองออกมามีความกล้าใส่เข้าไปไอเดียดีๆเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ปังเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆด้วยจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บายบาย